ตัวเมืองเชียงใหม่ครับคืนนี้เฝ้าระวังนะครับจากคาดการณ์มีรายงานว่ามวลน้ำก้อนใหญ่จะผ่านตัวเมืองเชียงใหม่สูงสุดก็คือตีหนึ่งนะครับหลังจากตีหนึ่งไปแล้วจะมีน้ำท่วมในบางพื้นที่ครับคาดการณ์เอาไว้ก่อนเฝ้าระวังกันเอาไว้ก่อนครับล่าสุดทางเทศบาลเมืองเชียงใหม่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งเตือนไปแล้ว6โซนที่ต้องเฝ้าระวังครับ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำปิงครับเช่นชุมชนวัดเกตการามชุมชนวัดเมืองกายอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับตอนนี้เร่งบรรจุกระสอบทรายแล้วก็ก่ออิฐบล็อกครับเพื่อป้องกันน้ำท่วม หลังแม่น้ำปิงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดครับไปตรวจตอนเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมาวัดระดับน้ำที่จุด P1 ที่สะพานนวรัตน์อยู่ที่3 เมตร 81 เซนติเมตรครับซึ่งเทศบาลเชียงใหม่เนี่ยได้เสริมแนวพนังกั้นน้ำให้สูงขึ้นไปจากแนวเดิมอีกสูง